ที่จะนำเสนอก็คือสมุนไพรโลดทนงแดงถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ทุกอย่างที่ทำขึ้นเนี่ยมันจะต้องผ่านการรับรองจากทางวิทยาศาสตร์ มีการวิจัยมีการที่จะยืนยันชัดเจนว่าอันนี้ไม่ใช่ทำโดยที่ไม่มีความรู้และไม่เป็นของจริงหรือเป็นสิ่งที่งมงายอะไรค่ะ
สิวรักษาฝ้าคนโบราณเอารากชนิดนี้มารักษาทั้งหมด อันดับแรกก็คือสิวรักษาฝ้าคนนางแซงนะถ้าผิวมีปัญหาเรื่องผดผื่นคันเรื่องแบคทีเรียทำให้เกิดกลิ่นแล้วก็ใช้ฟ้าทลายโจรครับและต้องการบำรุงป้องกันความร้อนจากแสงแดดความร้อนจากแสง UV นะหรือ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ต้องการให้ผิวนั้นดูอ่อนกว่าวัยคนโบราณก็ใช้ว่านนางคำเห็นหัวว่านนางคำไหมครับ
อืมค่ะ
นี่คือหัวว่านผึ้งผสมน้ำสะอาดเหมาะมาทาหน้ามาร์กหน้าทิ้งไว้
อืม
ทำให้ ใบหน้านั้นดูอ่อนกว่าวัยป้องกันการเกิดสิวเกิดฝ้า
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นสูตรในปัจจุบันนะครับ
อืม
แล้วก็ตัวต่อมานะฮะตัวฟ้าทลายโจรเนี่ยครับเกี่ยวกับเรื่องผิวกันในลักษณะเอามาทานเพื่อลดการอักเสบป้องกันการ
ค่ะ ค่ะ
ก้อนสบู่ของเราหรือสมุนไพรอัดก้อนเราเนี่ยในช่วง1 ปีอาจจะมีช่วงที่สีอ่อนบ้างแก่บ้างเพราะว่ามันเป็นมาจากธรรมชาติครับ
เออ ค่ะ เออค่ะถูกต้องค่ะคำค่ะ
หลังจากทุกอย่างดูดีหมดแล้วอยากจะให้เปล่งปลั่งนะ เขาเรียกว่ามีน้ำมีนวล
อืม
สิวไอผิวใสกระจ่างนะครับหรือว่าทำให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นใช้นมข้าวครับ
อืมอืม อืมอืม อื
เป็นนว่าครบทั้ง4สูตรที่ใช้กับชีวิตประจำวันโดยไม่ต้องพึ่งสารเคมีเลยครับ
ม เพียงพอ
วิธีใช้ก็ต้องใช้ในขณะที่ผิวแห้งถ้าผิวที่มีการเปียกน้ำมาแล้วเนี่ยต้องเว้นเวลาไว้ประมาณ90นาทีเพื่อให้ผิวนั้นนะมีเซลล์ในผิวนั้นคายน้ำคายความชื้นออกแล้วเราก็เอาสมุนไพรตัวนี้ผสมกับน้ำ
อืม อืม
RO ถูไปถูมาบนมือให้มันเกิดเป็นครีมทาไปบนผิวให้ทั่วร่างนะหรือทาให้ทั่วหน้าแล้วเขาจะซึมเข้าไปครับ
อืม อ
ทาทิ้งไว้สัก 2-3 นาทีถ้าซึมไปแล้วเนี่ยเราอาจจะทาซ้ำอีกก็ได้นะหรือเราก็เข้าสู่กระบวนการอาบน้ำแบบปกติต่อไปได้เลยครับ
ื ม